สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan เนาะค่ะเนาะ มื้อใหม่วันใหม่วันสดชื่น อากาศแดดยังบ่ออกค่ะตอนนี้ แดดฮุบเข้าไปแล้ว ฝนตกลมพัด แต่ก็บ่เป็นเตือเนาะค่ะเนาะ วันสดชื่นสดใสว่างั้นเถอะปะ อ่ะ มีหลายฤดูค่ะ มื้อนี้มีหลายอันฤดูกาลเด้อค่ะเด้อ ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ เป็นไปตามธรรมชาติ มาค่ะ กินกาแฟกับเอื้อยจ้า คันผู้ใดมีเวลาก็แวะเข้ามาทักทายกันค่ะ มานั่งแฮงนำเอื้อยจักหน่อยอยู่นำเนอเฮือนค่ะ ยังบ่ได้ออกข้างนอกซ้ำ เพราะว่ามันเปียก <laughs> ว่ากันตรงๆเนาะค่ะ มันเปียก ออกไปพันต้องไปเช็ดเก้าอี้ เอาหมอนไปนั่งอีกเนาะค่ะเนาะ หอบเข้าหอบออก ลมพัดแฮง บัดแดดออกพันสดชื่น บัดแดดพันบ่ออกอันเยอะเด้อค่ะ ออกหน่อยหนึ่งมันว่าเมฆไหลเข้ามาอันเป็นสีเทาพันเหี่ยไปซะค่ะ ตอนนี้ก็นี่ค่ะ กำลังเริ่มออกแล้ว ถ้ากำลังแดดหั่น นี่พันก้อนเมฆสีเทาพันเลื่อนไปทับกะหมดไปเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ว่ากัน มาค่ะ กาแฟเด้อค่ะเด้อ กาแฟมื้อใหม่วันใหม่ กาแฟดำจ้า เอื้อยก็เว้าตามสไตล์เอื้อยเด้อจ้ะเด้อ อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อค่ะ ลางคนว่า จักเว้า จักลาวเว้าเตอเอื้อยอันนี้ เพราะว่า ภาษาอะไร เพราะว่า ภาษาญ้อค่ะ เว้าภาษาญ้อเด้อจ้ะเด้อ ก็เคยมีอันเพิ่นถามมาอยู่ว่า พูดภาษาอะไร เพราะว่า ไม่เข้าใจ เพราะว่า เอื้อยก็บอกว่า อันเอื้อยตุ๊กตา อันพูดภาษาญ้อค่ะ ก็จักเพิ่นน่ะฮู้จักบ่ฮู้จักเนาะค่ะเนาะ ภาษาญ้อมันก็เป็นคล้ายๆภาษาลาว ภาษาแสก ภาษาโซ่เนาะค่ะเนาะ มันก็มีหลายอัน แล้วแต่อันเฮาน่ะเกิดอยู่ภูมิลำเนาเหลือแม่นบ่คะ ก็บ่ว่ากัน แต่ถ้าเบิ่งอัน ถ้าฟังกันเบิ่งกันจบก็ เอื้อยว่ามันก็เข้าใจกันเด้อค่ะ บางทีเอื้อยเข้าไปเบิ่งอัน บ่แม่นว่าเอื้อยน่ะเข้าใจหมดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าถ้าเฮาเบิ่งคลิปเฮอกัน แล้วก็นั่งเบิ่งว่า เออ ลาวเว้าสิเหลือสิค่ะ ตอนจบก็ เออ มันเป็นแบบนี้สิเนี่ยค่ะ อันนี้เอื้อยแฮ่งใส่แดดออกค่ะ นี่เห็นซะ แดดออกแล้วมันก็สว่าง แต่ว่าเพิ่นก็อยู่บ่เหิงเนาะค่ะ มากินกาแฟกันก่อนเนาะค่ะเนาะ จักเว้าแต่เลยเนาะค่ะเนาะ จ่มแต่เช้าเลย อยู่เฮือนผู้เดียวค่ะมื้อนี้หั่น แฟนบ่อยู่ แฟนเพิ่นก็ออกไปอันทำธุระเพิ่นกับหมู่เพิ่น ไปซอยหมู่เพิ่นเฮ็ดงานบ้าน งานอันทุบบ้านเนี่ยค่ะ ทุบบ้านอันเพิ่นซื้อใหม่แล้วพากันไปทุบ <laughs> ซื้อมาทุบ เอื้อยบอกหั่น ก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ความภูมิใจ ความเต็มใจของคนที่เพิ่นซื้อว่างั้นเถอะปะ บ้านก็งามๆเด้อค่ะ เอื้อยก็ไปเบิ่ง ถ้าเป็นเอื้อยก็เอื้อยก็ว่าเอื้อยบ่ทุบดอกค่ะ เพราะว่ามันก็ได้มาตรฐานหมดแล้ว แต่ว่าก็บ่ติเนาะค่ะเนาะ เว้าก็มันบ่แม่นธุระของเอื้อยตุ๊กตาดอกค่ะ เอื้อยแฮ่งใส่ให้ฟัง เพิ่นซื้อเอาที่เนาะค่ะเนาะ ที่มันกว้าง เพราะเพิ่นมีบริษัท เพิ่นเลยซื้อเอาอันที่ แต่ว่าบ้านมันบ่ถูกจื่อเพิ่น แล้วก็บ่ถูกจื่อเมียเพิ่น มันก็เลยทุบ ก็เลย บัดนี้ก็เป็นบ้านใหม่แล้วค่ะ สิงามขนาดแล้วค่ะ แบบ เพราะว่าเป็นบ้านทันสมัยเนาะค่ะเนาะ แล้วมันที่บริเวณ แล้วก็ได้บรรยากาศว่างั้นเถอะ บรรยากาศก็ดีค่ะ ที่อยู่ แต่ว่าก็ที่ทางก็กว้าง ก็สมที่เพิ่นอยากได้อีหลีค่ะ แฟนเอื้อยก็เลยไปซอยเพิ่น เพิ่นขอร้องก็ไปซอย ก็น่ะอีกหลายเดือนอยู่ค่ะ เพื่อน่ะแล้ว เพื่อน่ะแล้วก็น่ะอีกอันเหิงอยู่ค่ะ ว่าหั่น เพราะว่าอันทุบออกก็เก็บใส่อันกระบะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเอิ้นเตอค่ะ อันคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆ น่ะค่ะ มันก็มีบริษัทมาลากออกไป ก็แล้วก็เดินสายไฟใหม่ ก็ทำกันทั้งคู่ แต่ว่าเพิ่นทีแรกว่าน่ะทุบแต่ข้างล่าง บัดนี้เอาไปมาข้างบนก็ทุบค่ะ มันเป็นบ้านสองชั้น ข้างบนก็บ่เอาค่ะ บัดนี้ค่ะ โอ้ โทษจ้ะ แฟนเอื้อยเลยบอกว่า โอ้ โตน่ะเสียเงินหลายเด้อเฮ้ย เพิ่นว่าหั่น เพิ่นก็หมู่กันเนาะค่ะเนาะ ก็ปรึกษากันว่างั้น แต่ว่าเวลาเพิ่นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เพิ่นก็ถามว่า เฮาเฮ็ดแบบนี้มันน่ะเป็นสิเหลือสิค่ะ เพิ่นว่าอันบ่เป็นเตอ เพิ่นว่าเฮาสามารถจ่ายได้ แฟนเอื้อยก็เลยบอกว่า อ๋อ โอเค คำว่าโตจ่ายได้ก็บ่เว้า แต่ว่าถ้ามันเอาออกทั้งข้างล่างข้างบนนี่ โอ้ มันเป็นบ้านใหม่เด้ เพิ่นบอกหั่น มันเป็นบ้านใหม่ โตต้องอันฝาเฝอโตก็ต้องได้ทำใหม่หมด อันก็แม่นความเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่าทำเพราะว่ามันบ่ถูกเจอเพิ่นกับเมียเพิ่น แล้วสายฟงสายไฟอันที่บ้านคนเจ้าของบ้านเก่าเพิ่นอยู่ อันการเดินสายไฟมันบ่ตรงมาตรฐานของเพิ่น เพิ่นบอก เพิ่นบ่ชอบ ก็เลยได้ไปทุบค่ะ บัดนี้นึกว่าทีแรกว่าแต่น่ะมีแต่ทุบแต่ข้างล่างเนาะค่ะเนาะ ถ้าทุบแต่ข้างล่างก็เมื่อวานนี้แล้วหมดแล้ว บัดนี้เมื่อวานนี้เลยแล้วหมดแล้ว แล้วบัดนี้เราไปเบิ่งทางเทิงมันแล้วบ่ถูกเจอเพิ่น ก็เลยทุบ บัดนี้ทุบหมดทั้งหลัง <laughs> ทุบออกหมดอันข้างบน ชั้นบน ข้างล่างกับข้างบนนี่ทุบออกหมด แฟนเอื้อยก็บอก เอ้า แล้วแต่โต เพิ่นบอกหั่น เฮาก็สามารถอันซ่อยอันได้แค่นี้ แต่ถ้ามื้อละเมื่อยฉันก็หยุด แฟนเอื้อยก็บอกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยพากันหัว